ข้างบนก็คือแยกที่จะไปจังหวัดอำนาจเจริญ นะครับถนนชยางกูลนะครับอยู่ข้างบนนะครับ ข้างล่างนี้ก็ถนนเลี่ยงเมืองนะครับ ก็สะดวกดีทีเดียวเราทดลองใช้ในช่วง ปีใหม่นะครับ อุโมงค์ถัดไปที่เรากำลังจะไปลอด ข้างหน้านี้นะครับก็คืออุโมงค์ดงอู่พึ่งนะครับ ดงอู่พึ่งเนี่ยก็คือแยกถนนแจ้งสนิทแหละแต่ถนนเลี่ยงเมืองนะครับ ย้ายมาจัดที่นี่นะครับ ส่วนหนึ่งก็บรรเทาปัญหาความ นะการจราจรในช่วง ที่ปิดถนนค้าขายเนี่ยตอนนี้ก็ย้ายมานี่ก็ ตั้งแต่ก่อนปีใหม่มาแล้วนะครับ ก็ทดลองมาสองรอบละสอง ยินดีที่ได้พบกันนะครับ ปีใหม่ 2566 ปีนี้ จังหวัดอุบลราชธานีของเรา ได้มี สิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น หลายประการนะครับ เมื่อก่อนปีใหม่เราก็ได้มีโอกาส ไปทดลองใช้ อุโมงค์ ลอด ทางแยกนะครับ สี่แยกใหญ่2แห่งนะครับ สี่แยกดงอู่พึ่ง นะครับ อุบลยโสธรนะครับทางเลี่ยงเมืองแล้วก็สี่แยกวนารม อุบล อำนาจเจริญนะครับทางเลี่ยงเมืองก็ เป็น ประโยชน์อย่างยิ่งโดยเฉพาะในช่วงเทศกาล ปีใหม่นะครับการจราจรก็หนาแน่น อุโมงค์ทั้งสองแห่ง รวมทั้งวงแหวน เรียกว่าอะไร ในระดับดินนะครับซึ่งเป็นฟังก์ชันที่เกี่ยวข้องกับ การบริหารจัดการจราจร บริเวณสี่แยกทั้งสองแห่งดังกล่าว แม้จะยังไม่สมบูรณ์ 100% แต่ ก็ช่วย บรรเทาปัญหาการจราจรในช่วง เทศกาลนะครับ ได้เป็นอย่างดีนะครับเราไปทดลองใช้กันมาแล้ว ก็ถือว่า เป็น ของขวัญปีใหม่แหละนะครับให้กับพี่น้องชาวอุบลนะครับและจังหวัดใกล้เคียง แต่นะครับ สิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้น ในจังหวัดอุบล หลายอย่างนอกจาก อุโมงค์ ทางแยกสองแห่งดังที่กล่าวมาเมื่อสักครู่นี้ เรายังมี อีก เรื่องหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ ถนนเลียบแม่น้ำมูลนะครับ แม่ ว่ากันตามจริงถนนเลียบแม่น้ำมูลเนี่ยจริงๆมันก็มีอยู่แล้วแหละนะครับแต่มันเป็นถนนสายเล็กๆนะครับแล้วก็ คนก็ไม่ค่อยใช้เป็นที่สัญจรก็เป็นทางเชื่อมต่อระหว่างหมู่บ้านนะครับ ก็ ฤดูน้ำท่วมมันก็ท่วมเป็นประจำแหละนะครับผิวจราจรมันก็ไม่ค่อยดีกันก็นะก็ไปทางอื่นที่สะดวกกว่านะครับ พอระยะหนึ่งทางราชการ ก็ เล็งเห็นถึง ความจำเป็น ในการ สร้าง เส้นทางลัดเพื่อระบาย การจราจรเพื่อช่วยบรรเทาปัญหาการจราจรเป็นทางเชื่อมใหม่นะครับ ก็เอาแนวถนน เลียบแม่น้ำมูลเดิมนั่นแหละ สร้างเป็นถนน เลียบแม่น้ำมูลแห่งใหม่ ขยายช่องจราจรยกระดับ ขึ้นมานะครับเพื่อให้สามารถใช้งานได้ ทุกฤดูกาลรับน้ำหนักได้มากขึ้น รวมทั้งอาจจะ มีส่วนเสริมใช้กิจกรรม สาธารณะด้านอื่นๆด้วยเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปดูกัน นะครับ วันนี้ผมจะพา ไปชม ไปเยี่ยมชมถนนเลียบแม่น้ำมูลนะครับ ที่ทาง จังหวัดอุบลราชธานีโดยเทศบาลนครอุบลนะครับได้ ทดลองเปิด ใช้งานนะครับเมื่อปี ที่แล้วนะครับปี 2565 นะครับ และปลายปีก็ ช่วงปลายปีข้ามส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็ จัดให้มีกิจกรรมถนนคนเดินนะครับลานก็เรียกว่าอะไรดนตรีลานกีฬาลานสันทนาการดนตรี เมื่อตอนปีใหม่แล้วก็เป็นถนนคนเดิน แห่งใหม่สำหรับชาวอุบลราชธานี เดี๋ยวเราเริ่มจากนี่เลย ของขวัญปีใหม่ ของพี่น้องชาวอุบล ในปีใหม่ 2566 นี้นะครับคืออุโมงค์ลอด ทางแยกนะครับสองแห่งนะครับนี่จุดนี้ก็คือ อุโมงค์ลอดทางแยก วนารมนะครับ ถนนเลี่ยงเมืองก็จะวิ่งลอดเป็นอุโมงค์นะครับ ข้างบนก็คือแยกที่จะไปจังหวัดอำนาจเจริญ นะครับถนนชยางกูลนะครับอยู่ข้างบนนะครับ ข้างล่างนี้ก็ถนนเลี่ยงเมืองนะครับ ก็สะดวกดีทีเดียวเราทดลองใช้ในช่วง ปีใหม่นะครับ ก็ช่วยลดปัญหาการจราจร ได้มากทีเดียวนะครับถึงแม้ว่าจะยังไม่สมบูรณ์ 100% ทีเดียวแต่กรมทางหลวงนะครับผู้รับจ้างเองก็ได้ ทดลองใช้งานนะครับเพื่อบรรเทาปัญหาการจราจรในช่วงเทศกาล ปีใหม่นะครับก็ คาดว่าเมื่อทุกอย่างแล้วเสร็จสมบูรณ์ก็ เปิดใช้งานได้ก็น่าจะ แก้ปัญหา การจราจรติดขัดในชั่วโมงเร่งรีบของจังหวัดอุบลราชธานีโซนทิศ ตะวันตกทิศเหนือนี่ได้มากทีเดียวนะครับ เนี่ยลอดอุโมงค์ที่1ไปแล้วนะครับเมื่อกี้อุโมงค์ด้านทิศ เหนือนะครับมนารมที่จะไปอำนาจเจริญ อุโมงค์ถัดไปที่เรากำลังจะไปลอด ข้างหน้านี้นะครับก็คืออุโมงค์ดงอู่พึ่งนะครับ ดงอู่พึ่งเนี่ยก็คือแยกถนนแจ้งสนิทแหละตัดถนนเลี่ยงเมืองนะครับ จะไปจังหวัด ยโสธร101นะครับมหาสารคาม นู่นไปเชื่อม ต่อกับถนนมิตรภาพนะครับที่ อำเภอบ้านไผ่นะครับ ถนน แจ้งสนิทนะครับนี่ก็คืออุโมงค์แห่งที่2โครงการนี้เป็นของกรมทางหลวงนะครับ ที่ได้ดำเนินการก่อสร้างมา 2-3 ปี4 ปีแล้ว <laughs> ปีที่4นะครับนะอ้าว เอาละช้ามันมีปัญหาในงานก่อสร้างอยู่อันนี้ เข้าใจว่าเอาละ เรื่องโควิดด้วยแรงงานก็ขาดแคลนด้วยนะครับล็อกดาวน์หรืออะไรก็ จนสุดท้ายก็นี่แหละครับทางลอดHigh Clearance 5 เมตรนะครับความสูง 5 เมตร 6 ช่องจราจรเลยไป3กับ3นะครับนี่ลอดอุโมงค์ ดงอู่พึ่งนะครับ หลังจากนี้ก็เราก็จะมุ่งหน้าถนนเลี่ยงเมืองเลยครับที่จะไปข้ามแม่น้ำมูล ข้ามสะพาน สะพานข้ามแม่น้ำมูลที่ ด้านวงแหวนด้านทิศตะวันตกนะครับ ก็ มุ่งหน้าหาดคูเดือไปอำเภอวารินชำราบนะครับ ก็สะดวกดีสะดวกทีเดียวนะครับเพราะว่า ถือว่า ถ้าใครใช้ทางเลี่ยงเมืองเป็นหลักนี่อย่างที่ผมขับมาจากบ้านเมื่อสักครู่นี้นะครับก็ต้องบอกว่า คล่องตัวเลยแหละนะไม่มีติดขัดเลยแหละเพียงแต่ว่า อาจจะมี ความขลุกขลักอยู่บ้างในการใช้ ถนน ข้างบนนะครับส่วนที่เป็นวงเวียนเข้าวงเวียนอันนี้ก็ต้อง ทำความคุ้นเคยและก็ระมัดระวังกัน สักนิดหนึ่งนะครับ คาดว่าเมื่อเข้าที่เข้าทาง ก็น่าจะ ช่วยบรรเทา ช่วยแก้ปัญหาการจราจรได้ดีนะครับมันจะโฟล์ไปเรื่อยนะครับ แต่ว่ามันมีจุดเสี่ยงเหมือนกันนะครับเนี่ยจุดเสี่ยงก็คือจุดกลับรถบริเวณหน้า เซ็นทรัลพลาซ่าเนี่ยนะครับ ก็จะมีจุดเสี่ยงอยู่ เพราะว่ามันเป็นจุดกลับรถที่ทาง ที่ คนจะเข้าห้างว่างั้นดีกว่านะครับเนี่ยรถก็จะติดแล้วก็จะ เพราะรถวิ่งทางเลี่ยงเมืองเนี่ยเข้าไปด้วยความเร็วสูง จุดกลับรถที่จะเข้าเซ็นทรัลอุบลเนี่ยนะครับมันก็จะ อันนี้ต้องใช้ความระมัดระวัง บางทีอาจจะในระยะสั้นๆใกล้ๆนี่โอกาสที่เราจะได้เกือกม้าสักตัวหนึ่งมาช่วยแก้ปัญหาจราจรคงจะยากนะครับเราดูแล้วพื้นที่ก็อาจจะยัง นะครับยัง ต้องศึกษากันให้ดีเหมือนกัน มันมีด้านนี้มันมีทางลอดใต้สะพานนะแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าสะพานมูลน้อยจะสามารถทำทางลอดใต้สะพานได้หรือเปล่า ก็ต้องมาดูอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่า ถ้าแก้ปัญหาในระยะเร่งด่วนเนี่ยความคนผู้คนยังนะ ก็บางทีอาจจะต้องใช้ไฟสัญญาณจราจรมาช่วยนะครับ ก็น่าจะช่วย ให้มีความปลอดภัยมากขึ้นแต่เนื่องจากว่าแหละมันก็จะเกิด จุด ก็เรียกว่าอะไรจุด ชะงักนะครับของการจราจร อ่ะเดี๋ยวต่อไปเราจะไป ทดลองใช้ถนนเลียบแม่น้ำมูลกันนะครับ ว่า จะเป็นยังไงนะครับหลังจากทดลองเปิดใช้งาน ในระยะแรกนะครับผม เดี๋ยวเราใกล้จะถึงแล้วนะครับ อันนี้บ้าน ทัพไทยนะครับ ถนนเลี่ยงเมืองอุบลราชธานีนะครับด้านทิศตะวันตก ช่วง น้ำท่วม ใหญ่เมื่อปีที่แล้วนะครับปี65นะครับ ถนนเส้นนี้ก็ต้องเรียกว่าถูก ตัดขาดแหละนะครับช่วงพีคๆนะครับเพราะว่าน้ำท่วมผิวจราจรสูง เป็นเมตรนะครับที่เราวิ่งอยู่เนี่ยนะครับ ระดับน้ำสูง จากผิวจราจรเป็นเมตรนะครับ อยู่หลายวันทีเดียวนะครับกว่าจะ ลดระดับลงสู่ระดับที่พอจะสัญจรได้นะครับ ถือว่าปีที่แล้วนี่น้ำท่วมมาก ในรอบ 40 ปีเลยสำหรับเมืองอุบลนะครับเพราะก่อนหน้านั้นก็คือที่หนักหนักกว่านี้ก็คือปี 2521 นะครับปี 21 ซึ่งหนักกว่านี้ และสมัยนั้นก็ถนนเส้นนี้ ก็ไม่ใช่แบบนี้ไม่ใช่ถนนใหญ่ถนนสี่เลนด้วยระดับความสูงของผิวจราจรนี่ซึ่งก็หนักสาหัสนะครับ นี่เดี๋ยวเราจะถึงทางเนี่ยเราผ่านใกล้จะถึงสะพานข้ามแม่น้ำมูลแล้วแต่ว่าเราจะ ฝั่งขวามือ มันจะไปหาดคูเดือนะครับแล้วก็ข้ามสะพานนี้ก็เพื่อไป อำเภอวารินชำราบไปมุ่งหน้าต่อศรีสะเกษนะครับนั่นแต่ว่าเราจะเลี้ยวซ้าย เข้าบ้าน กกแห่นะครับบ้านกกแห่เนี่ยบ้านท่ากกแห่ ซึ่ง ก็จะเป็นถนนที่จะเชื่อม ไปหา ถนนเลียบแม่น้ำมูลไปหา ตัวจังหวัด ตัวเมืองอุบลราชธานีนะครับจากถนนเลี่ยงเมืองตรงนี้นะครับก็โวระดับ ลงมาเยอะทีเดียวนะครับ น่าจะมี 3-4 เมตรจากถนนหลักเลี่ยงเมืองนะครับ <coughs> ท่ากกแห่บุงกาแซวโซนนี้นี่ก็ถือว่าเป็นหมู่บ้านที่อยู่ใน ที่ลุ่มแม่น้ำมูล ในโซนด้านทิศตะวันตกของตัว เมืองอุบลนะครับตัวเมืองอุบลนะครับ หน้าน้ำก็เอาละท่วมแหละตรงนี้เราเข้าใจได้แหละนะครับ ชาวบ้าน ที่อยู่บริเวณนี้ก็เป็นชุมชนดั้งเดิมนะครับ ก็คุ้นชินแหละกับ น้ำท่วม แต่พักหลังมันจะเริ่มบ่อย <laughs> พักหลังนี่เริ่มถี่นะครับ ปี62ก็ครั้งหนึ่งแล้วนะครับมาปี65ห่างกันแค่3ปีซึ่งน้ำท่วม อุบลราชธานี หนักๆนะครับ แต่โอเคจังหวะจุดพีคๆเนี่ยนะครับมันก็ไม่กี่เอาละประมาณสักสัปดาห์หนึ่งนะครับมันก็ลดระดับลงแต่ว่าพื้นที่ต่ำอย่างเงี้ยมันก็แช่แหละน้ำแช่อันนี้วัดท่ากกแห่นะครับ อันนี้ยังเป็นถนนเดิมดั้งเดิมนะครับที่ เป็นถนนเลียบแม่น้ำมูลเดิมมาแหละว่ากันอย่างนั้นนะครับ ก็แล้วทาง หลวงชนบท กรมโยธาธิการ เทศบาลนครอุบลก็ มีโครงการร่วมมือกันนะครับเพื่อจะ สร้างถนน สายใหม่ มันไม่เรียกว่าสายใหม่ก็ไม่เชิงเอาก็เรียกว่า ปรับปรุงนะครับ ให้เป็นถนนระดับมาตรฐาน ใช้งานได้ ในทุกฤดูกาลนะครับแล้วก็ รับน้ำหนักบรรทุกได้ตามมาตรฐาน นี่ผมดูนี่ก็ต้องมาตรฐานกรมทางหลวงแหละทางหลวงชนบทนะชั้นหนึ่งนะครับถนนคอนกรีต ถึงจุดนี้นี่คือปรับปรุงแล้วนะครับแต่ว่า ยังบริเวณนี้ยังเป็น เลนสวนอยู่นะครับ เป็นถนนสองเลน ขวามือเราเนี่ย ไปไม่ไกลนี่ก็คือแม่น้ำมูลแหละนะครับ ที่เราวิ่งนี่อยู่ฝั่งเมืองนะครับฝั่งอำเภอเมืองนะครับ ฝั่ง แม่น้ำมูลฝั่งโน้นก็คืออำเภอวารินชำราบนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไป เห็นจุดที่ทางหลวงชนบทนะครับ เข้าใจว่าจะมี หน่วยงานไหนเป็นคือมันหลายหน่วยงานนะเพราะมันพื้นที่ซับซ้อนในการสนับสนุนงบประมาณเนี่ย ด้านหลักนี่ก็คงเข้าใจว่า น่าจะกรมทางหลวงชนบทแหละนะครับแต่บางส่วนที่เป็นอาจจะเป็นเรื่องการป้องกันตลิ่งหรือว่าอะไรเนี่ยอาจจะเป็น ในส่วนของ กรมโยธาธิการและผังเมืองนะครับ ซึ่งก็ผ่านใช้งบประมาณผ่านนี่แหละอบจ.ใช่ไหมครับ แล้วก็เทศบาลต่างๆนะครับ พื้นที่นี้ก็เป็นเทศบาลนครอุบลราชธานี ครับเราเริ่มจะมองเห็นแม่น้ำมูลแล้วนะครับตลิ่งแม่น้ำมูลอยู่ข้างหน้า สูงทีเดียวนะครับถนนโซนนี้ถ้าบอกว่าต้องให้ระดับ ใช้ได้ทุกฤดูกาลเนี่ยต้องสูงจากผิวจราจรเดิมนี่พอสมควรนี่งานปัก สายปักเสาพาดสายของการไฟฟ้าก็เริ่มมาแล้วนะครับเริ่มทยอยแล้วงานยังไม่เสร็จดีดูลักษณะแล้วแต่เพียงแต่ว่าทาง ราชการก็เปิดให้ใช้งานเพราะมันเป็นถนนดั้งเดิมนะครับก็ใช้งานไปตามสภาพไปก่อนนะครับ ความสมบูรณ์ก็คงจะมีมาเป็นระยะระยะ ข้างหน้านี่ ลำมูลน้อยนะครับ สะพานข้ามลำมูลน้อย นะครับ สะพานใหญ่ทีเดียวนะครับ สะพานลำมูลน้อยแห่งที่2นะครับพ.ศ. 2565อ้าวปีที่แล้วนี่เองเพิ่งแล้วเสร็จนะครับ โดยกรมทางหลวงชนบทกระทรวงคมนาคม ข้ามฟากนี้เข้าใจว่าน่าจะเข้าเขต เทศบาลนครอุบลแล้วนะครับ วัดสุปัตนารามวรวิหาร3 กิโลเมตรนะครับ จากนี้ไปถึงวัดสุปัตก็3 กิโลเมตร ก็ เป็นถนน4ช่องจราจรแล้วนะครับ แต่มันการจราจรมันคงไม่พลุกพล่านขนาด ต้องใช้ความกว้างขนาดนี้หรอกว่ากันตามจริงนะครับแต่ว่า เข้าใจว่า แผนน่ะความไอเดียน่ะการ สร้างถนนเนี่ยโทษนะครับนี่คือแม่น้ำมูลนะครับข้างหน้านี้นะครับ ฝั่งตรงข้ามที่มองเห็นก็ อำเภอวารินชำราบนะครับ เราก็จะเลียบแม่น้ำมูลแหละ ตอนนี้นะ ชิดฝั่งเลยตลิ่งเลยนะครับ คือ ทำกว้างอย่างเงี้ย ปริมาณรถมันไม่ได้มากขนาดถึงต้องพลุกพล่านแบบอย่างที่เราคิดหรอกเพียงแต่ว่า แน่นอนทำทั้งทีนะครับก็ ถ้าสามารถ ทำประโยชน์ให้ประโยชน์ใช้สอยได้ ในกิจกรรมอื่นๆนะครับของเทศบาลของจังหวัดหรืออะไรมันก็น่าจะมีประโยชน์ในอนาคตนะครับ น้ำท่วมใหญ่ปีที่แล้วนี่โอ้ตรงนี้สวยงาม ถ้าปีที่แล้วนี่ถ้าดูคราบน้ำนี่จะเห็นจุดที่ผมมองอยู่เนี่ย ดูด้วยสายตาบนถนนเนี่ยน่าจะประมาณสัก 1.50 เมตร ราวนั้นนะครับ 1.50 เมตรเซนน่ะ จุดที่เราวิ่งอยู่นี่นะครับ น้ำท่วม ปีที่แล้วนะครับ พนังกั้นน้ำก็บางแห่งก็ สไลด์นะครับ พังทลายนะโอ้น้ำปีที่แล้ว มากจริงๆ การจราจร มันอากาศจะไม่มีรถวิ่งมากหรอกช่วงนี้แต่ว่ามีพอมีบ้างนะครับผู้คนสัญจรแต่ว่า เมื่อโครงการแล้วเสร็จก็คิดว่าน่าจะช่วย ให้เป็นทางเลือกนะเป็นทางเลือกเป็นทางลัดนะครับ ไม่ใช่ทางเลี่ยงเมืองนะครับมันเป็นทางลัด ระบายรถออกจากเมืองเพื่อจะไปสู่ ทางเลี่ยงเมืองด้านทิศตะวันตกนะครับเลียบแม่น้ำมูล แน่ดูคุ้งน้ำตรงนี้ <laughs> เราก็มองอนาคตนะบางทีตรงนี้มันจัดกิจกรรมอะไรต่างๆได้อีก มากมายนะครับบ้านตามจริงเห็นโอกาสจังหวัดเอง เทศบาลเองนะครับ เนี่ยแข่งเรือก็ยังได้ <laughs> คุ้งน้ำอย่างเงี้ยสวยงามมีพื้นที่ เพียงพอทีเดียวนะครับบริเวณถนนเส้นนี้แล้วก็ เป็นคุ้งน้ำที่สวยงาม มองเห็นตัวเมืองอุบลนะครับ เรามาอยู่จุดนี้ก็จะเห็น ตัวเมืองอุบลแหละนะครับ ก็ จุดนี้ยังไม่แล้วเสร็จ สมบูรณ์นะครับ เข้าใจว่า ยกระดับถนนขึ้นมาอีกนะครับ กำลังทำ เหลือประมาณสัก 200-300 เมตรนะครับ ยกระดับถนนขึ้นมาอีกจากจุดเดิมนี่น่าจะประมาณสัก50 เซนเมตรหนึ่งนะครับ เข้าใจว่าน้ำท่วมอ่ะบางทีมันก็ ถนนเก่าถนนใหม่นะครับ กำลังก่อสร้างอยู่ยังไม่แล้วเสร็จสมบูรณ์นะครับ อีกช่วงหนึ่งนะครับ ใช้เวลาไม่นานดูแล้วนะครับไม่เกินสัปดาห์2สัปดาห์นี้ก็คงจะเสร็จแล้วนะครับ เราขึ้นสู่ ถนนที่ อยู่ในเขตชุมชนแล้วนี่นะครับ มองเห็นไกลๆนู่นก็ สะพาน เสรีประชาธิปไตยแหละนะครับ ข้ามไปฝั่งวารินชำราบนะครับ งานไฟฟ้าแสงสว่างติดตั้งเรียบร้อยทั้งสองฝั่งนะครับ ข้างหน้าเรานี้ก็คือวัดสุปัต นะครับวัดสุปัตนารามวรวิหารนะครับ นี่ก็เรียกว่าท่าน้ำวัดสุปัตเดิมนะครับตอนนี้ก็ จัดงานจัดอะไรได้นะครับ กว้างขวาง มีคนมา <laughs> มีมาเช็คอินมาถ่ายรูปนะ ปล่อยปลกปล่อยปลาแหละท่าน้ำนะครับ ก็น่าจะเป็น แลนด์มาร์คใหม่ของเมืองอุบลแหละผมว่าดูแล้วนะครับ ดู ประโยชน์ตรงนั้นเนี่ย น่าจะ มีมาโดยลำดับแหละนะครับ บริเวณนี้นะครับเทศบาลนครอุบล ได้จัด ให้เป็นถนนคนเดินคือย้ายถนนคนเดิน ช่วงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่อยู่ข้างเทศบาลข้างโรงเรียนอนุบาล ทุ่งศรีเมือง ย้ายมาจัดที่นี่นะครับ ส่วนหนึ่งก็บรรเทาปัญหาความ นะการจราจรในช่วง ที่ปิดถนนค้าขายเนี่ยตอนนี้ก็ย้ายมานี่ก็ ตั้งแต่ก่อนปีใหม่มาแล้วนะครับ ก็ทดลองมาสองรอบละ2สัปดาห์3สัปดาห์แล้วนะครับ ถนนคนเดินดนตรีริมน้ำเทศบาลนครอุบลราชธานีนะครับ กองอำนวยการอยู่ที่นี่นะ นี่ก็ซ้ายมือคือตลาดใหญ่นะครับตลาดใหญ่เมืองอุบลนะครับ นี่คือตลาดใหญ่เห็นว่าเทศบาลท่านกำลังปรับปรุงแหละนะครับเพื่อจะ ใช้เป็น ที่ ให้บริการประชาชนแต่ไม่แน่ใจส่วนใดบ้างเนี่ยต้องติดตามอีกทีหนึ่ง ขวามือก็ แม่น้ำมูลนะครับตลาดใหญ่นี่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำมูลเลยนะครับ ฝั่งตรงข้ามนู้นก็เป็นอำเภอวารินชำราบ นะครับ สถานี วัดน้ำที่อยู่ข้างหน้าเนี่ย ก็คือสถานี M6 ที่เราคุ้นๆกันนะครับ <laughs> รายงานระดับน้ำแม่น้ำมูลนะครับ M6 นะครับ จริงๆก็จะมี สถิติ ระบุไว้แต่ผมดูแล้วเมื่อวันซืนนี้มาดูแล้วว่าสถิติของปี65ยังไม่ได้ถูกป้ายยังไม่ถูกขึ้นยังป้ายยังไม่ขึ้นนะครับเห็นว่าตอนนี้ทาง ผมไม่แน่ใจว่าเทศบาลหรือ ทาง สถานีวัดน้ำเขาเป็นคนเอามาติดป้าย เป็น LED อ่ะสวยงามกลางคืนมองเห็นชัดเจนนะครับ ก็ จุดที่เราอยู่เนี่ยหน้าตลาดใหม่นี้ตลาดใหญ่เมืองอุบลเนี่ยจุดนี้นะครับ น้ำท่วมสูงสุดเมื่อปี65ที่ผ่านมาเนี่ย น่าจะประมาณสักเมตรหนึ่ง <laughs> นะครับ ผมเดาไม่ผิดนะพอดูแล้วนะมันประมาณนั้นแหละนะครับก็ เอา ส่วนที่เป็นประโยชน์ ชัดเจนกับการจราจรนะครับช่วยบรรเทาการจราจร ในช่วงชั่วโมงเร่งรีบได้นะครับสำหรับคนที่จะ ปลีกตัว ก็เรียกว่าหลีก เลี่ยงการจราจรนะครับในชั่วโมงเร่งรีบ ส่วน เรื่องของ ประโยชน์ที่มองเห็นแล้วเรามองเห็นแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นแลนด์มาร์คใหม่ของเมืองอุบลเราแล้วนะครับ อะไรถนนคนเดินนะอันนี้เมื่อกี้เทศบาลท่านก็ เทศบาลนครอุบลก็จัดให้มีแล้วถนนคนเดินแล้วก็อะไร ดนตรีริมน้ำให้จัดให้เป็นลาน แสดงดนตรีศิลปะดนตรีต่างๆนะครับหรือเป็นลานกีฬา ที่วิ่งออกกำลังกายดีว่าบางที เดี๋ยวต้องมาลองชิมลางดูแล้วมาวิ่งมันจะเป็นยังไงนะครับแต่ก็คงต้องช่วงเย็นๆแหละเพราะว่า ไม่มีต้นไม้มันก็ไม่มีร่มก็ ร้อนไปหน่อยกลางวันแต่ตอนเย็นเช้าๆนี่น่าจะสวยนะครับ พูดสักนิดนึง ไปข้างหน้าเนี่ย เดี๋ยวขับไปดูให้เห็นสักนิดก่อนที่จะจบจริงๆเราเลี้ยวซ้ายขึ้นนี่ก็ขึ้นถนนเข้าสู่ใจกลางเมืองอุบลแล้วนะครับ ขึ้นไปเนี่ยชุมชนตลาดใหญ่เข้าทุ่งศรีเมืองตรงนี้เลยนะครับแต่ว่าข้างหน้าเราเนี่ยเดี๋ยวผมไปให้ดูนิดนึงที่มองเห็นไกลๆเนี่ยก็คือสะพาน ข้ามแม่น้ำมูลเนี่ยตรงบริเวณหาดวัดใต้นะครับ มันเป็นเกาะนะ ก็เราก็ติดปากเรียกหาดวัดใต้นะครับนี่เราวิ่งชูดลงเลยนะ ระดับต่างกับถนนเมื่อสักครู่นี้น่าจะ2 เมตร นะครับ บวก เราผ่านวัดหลวงนะครับนี่วัดหลวงก็มีการ เนี่ยบุญปล่อยปลานะครับ ระดับน้ำปีนี้ก็นู่นแหละครับท้องพญานาคที่เราเห็น <laughs> ที่เราขับรถอยู่นี่ท่วมหัวนะครับท่วมรถว่างั้นดีกว่านู่นหลังช้างนู่นนะครับ น่าจะประมาณสัก2.50 เมตรที่เราวิ่งอยู่ตอนนี้นะครับ ก็โอเคนะเข้าใจได้ ก็ คราวนี้ บริเวณนี้ก็จะเป็น ส่วนของเอกชนแหละด้านซ้ายก็มีร้านอาหารร้านกาแฟ ที่บ้านเรือนผู้คนที่พักอาศัยนะครับก็ แล้วก็แต่ว่าถนนเส้นนี้มันไปไม่สุดนะครับไปยังไปได้ไม่สุดยังไม่สามารถวิ่งเลียบแม่น้ำมูลไปทะลุ ลอดสะพาน ข้ามแม่น้ำมูลแห่งใหม่ที่ด้านทิศตะวันออกนะครับ แล้วก็ เพราะว่ามันยังมีเข้าใจว่าจะยังพื้นที่อาจจะยังไม่เอื้อให้ทำการก่อสร้างได้นะครับ ไม่รู้อนาคตโครงการทางจังหวัดทางเทศบาลหรือทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่รับผิดชอบจะ ทำยังไงต่อนะครับ แต่ว่า แหมถ้าได้มันก็ดีแหละนะมันช่วยระบายรถได้ระดับหนึ่งทีเดียวแต่ว่า บางทีมันก็ต้องดูผลกระทบเหมือนกันหมายว่ามันไม่มีอะไรได้มาก็เรียกว่าทำแล้วมันไม่มีผลกระทบมีอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่า เราก็ต้องชั่งน้ำหนัก แก้ปัญหาส่วนไหนที่แก้ปัญหาก็ต้องทำนะครับอย่างนี้ร้านอาหาร ร้านกาแฟ ร้านเหล้านะ ก็ โซนนี้ก็ แล้วก็มาถึง นี่อันนี้อะไร สำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคอุบลราชธานีนะครับ กรมเจ้าท่ากระทรวงคมนาคม ก็ เอาไปต่อไม่ได้นะครับ สุดแล้วนะครับเกาะวัดใต้นั่นก็ไม่สามารถ วิ่งทะลุผ่านไปได้แล้วนะครับก็สิ้นสุดเพียงแค่นี้เราก็เลี้ยวขึ้น ดูดิครับระดับต่างผมว่ามี เกือบ10 เมตรอ่ะจากข้างล่างอ่ะ วิ่งขึ้นเนินนี่นะครับ ในตอนน้ำท่วม <laughs> คือตรงนี้ <laughs> คือน้ำไม่ท่วมแน่นอน คือต่อให้น้ำท่วมสูงสุดไงเพราะมันต่างกับระดับน้ำท่วมสูงสุดเนี่ยน่าจะ เกือบ10 เมตรอ่ะอันนี้ถือว่าเป็นเนินแล้วล่ะนะครับ ก็ เราเห็นแล้วนะเราเอาอย่างน้อยก็ได้เห็นภาพ การพัฒนาของจังหวัดอุบลราชธานีเรานะครับ อยากให้ ทดลองมาใช้งานดูนะครับ ประโยชน์เนี่ยมันมีอยู่แล้วล่ะนะ อยู่ที่ว่า ฝ่ายต่างๆที่เกี่ยวข้องหรือจะเห็นจะไปต่อยอดยังไงต่อยอดได้เยอะนะต่อยอดได้เยอะแต่แน่นอนผลกระทบก็มีนะครับซึ่งก็ต้องมาดูเป็นเรื่องๆไปเรื่อง อะไรอ่ะทางเส้นทางกีดขวางทางน้ำหรือ เป็นที่กักขังน้ำทำให้ เกิด ผลกระทบต่อชุมชนนะครับชุมชนชาวบ้านที่อยู่คือบางทีจุดด้านในเนี่ยมันก็จะมีพื้นที่ต่ำบางครั้ง ต้องหาทาง ระบายน้ำให้ ไม่ให้เกิดผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนที่อยู่ริมแม่น้ำเช่นกันแต่ว่ามีประโยชน์แน่นอนนะครับ อ้าว เป็นของขวัญปีใหม่ให้พี่น้อง ชาวอุบลราชธานี อีก โครงการหนึ่งนะครับ ติดตามแล้วก็มาใช้งานแหม มันเขาอุตส่าห์ให้สร้างเราใช้งานแล้วก็เราก็ต้องมาทดลองใช้งานยินดีที่ได้พบกันนะครับ มีสุขทุกคนวันนี้ สวัสดีครับ